สวัสดีค่ะทุกท่าน แม่หมอดวงดีพาโชคขอต้อนรับเข้าสู่คำทำนายดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2568 วันนี้ตรงกับวันขึ้น 7 ค่ำเดือน 3 ปีมะโรงมาดูกันค่ะว่าดวงของแต่ละราศีและคนเกิดทั้ง 7 วันจะเป็นอย่างไรบ้าง ดวง 12 ราศีประจำวัน ราศีเมษ 21 มีนาคมถึง 19 เมษายน การงาน วันนี้คุณจะได้แก้ไขปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ในงาน แต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี การเงิน มีรายจ่ายเกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวหรือการเดินทางแต่ยังจัดการได้ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบคนถูกใจจากงานสังคม ส่วนคนมีคู่ควรหาเวลาสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกันค่ะ ราศีพฤษภ 20 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม การงาน งานที่เกี่ยวกับการจัดการหรือวางแผนจะโดดเด่นมาก การเงิน มีโชคลาภเล็กๆ จากการเสี่ยงดวง หรือของขวัญจากคนใกล้ตัว ความรัก คนโสดจะได้พบคนที่เข้ากับคุณได้ดี ส่วนคนมีคู่ควรหาเวลาเติมความหวานค่ะ ราศีเมถุน 21 พฤษภาคม ถึง 20 มิถุนายน การงาน วันนี้คุณอาจได้รับคำชมจากหัวหน้า หรือมีโอกาสดีๆ เข้ามา การเงิน รายได้มั่นคงมีเกณฑ์ได้รายรับพิเศษ ความรัก คนโสดจะได้พบคนที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น ส่วนคนมีคู่มีความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ ราศีกรกฎ 21 มิถุนายน ถึง 22 กรกฎาคม การงาน งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์จะราบรื่นมากค่ะ การเงิน มีรายจ่ายเพื่อการลงทุนเล็กๆ น้อยๆ แต่ผลตอบแทนดี ความรัก คนโสดจะได้พบคนที่น่าสนใจจากการเดินทางส่วนคนมีคู่ช่วยกันแก้ปัญหา และสนับสนุนกันค่ะ ราศีสิงห์ 23 กรกฎาคม ถึง 22 สิงหาคม การงาน งานที่ต้องเจรจาหรือประสานงานเด่นมากค่ะมีเกณฑ์ปิดดีลสำเร็จ การเงิน มีโชคลาภจากคนใกล้ตัวหรือได้รับของขวัญแบบไม่คาดฝัน ความรัก คนโสดมีเสน่ห์ และมีคนเข้ามาสนใจ ส่วนคนมีคู่มีช่วงเวลาที่อบอุ่นค่ะ ราศีกันย์ 23 สิงหาคม ถึง 22 กันยายน การงาน วันนี้งานอาจมีความกดดันเล็กน้อย แต่คุณจะจัดการได้ดี การเงิน มีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัว ความรัก คนโสดอาจได้พบคนที่ถูกใจผ่านเพื่อนส่วนคนมีคู่ควรพูดคุย เพื่อปรับความเข้าใจกันค่ะ ราศีตุล 23 กันยายน ถึง 22 ตุลาคม การงาน งานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสาร หรือการเดินทางจะสำเร็จตามเป้าหมาย การเงิน มีรายรับเข้ามาเพิ่มแต่รายจ่ายก็เยอะต้องจัดการดีๆ ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจ ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้ต้องดูแลใจกันค่ะ ราศีพิจิก 23 ตุลาคม ถึง 21 พฤศจิกายน การงาน วันนี้ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการทำงาน แต่ผลลัพธ์จะออกมาดี การเงิน มีรายจ่ายเพื่อช่วยเหลือคนรอบตัว แต่ไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อน ความรัก คนโสดควรเปิดใจให้คนใหม่ๆ ส่วนคนมีคู่ควรหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันค่ะ ราศีธนู 22 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม การงาน โปรเจกต์ใหม่ๆ กำลังมาใครมีแผนอะไรให้เริ่มลงมือได้เลยค่ะ การเงิน มีโชคเล็กๆ จากการลงทุนหรือการเสี่ยงดวง ความรัก คนโสดจะมีคนเข้ามาให้เลือกส่วนคนมีคู่ช่วงนี้กำลังวางแผนอนาคตร่วมกันค่ะ ราศีมังกร 22 ธันวาคม ถึง 19 มกราคม การงาน งานที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะทางจะสำเร็จดีมาก การเงิน มีรายรับเพิ่มขึ้น หรือได้รับโบนัสพิเศษ ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบรักจากการทำงานส่วนคนมีคู่มีช่วงเวลาที่โรแมนติกค่ะ ราศีกุม 20 มกราคม ถึง 18 กุมภาพันธ์ การงาน วันนี้เหมาะกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ที่คุณตั้งใจไว้ การเงิน รายได้พิเศษกำลังเข้ามาแต่ควรวางแผนใช้จ่ายให้ดี ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนที่น่าสนใจจากงานสังคม ส่วนคนมีคู่มีความเข้าใจกันดีค่ะ ราศีมีน 19 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคม การงาน งานที่ต้องแก้ปัญหาจะสำเร็จด้วยความพยายาม การเงิน มีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ หรือของใช้จำเป็น ความรัก คนโสดควรเปิดใจ ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้ ควรหาเวลาทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกันค่ะ ดวงสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วัน คนเกิดวันอาทิตย์ วันนี้พลังงานเต็มเปี่ยมงานสำเร็จดี คนเกิดวันจันทร์ การเงินมั่นคง แต่ระวังการลงทุนที่เสี่ยงเกินไป คนเกิดวันอังคาร มีโชคจากการเดินทางหรือผู้ใหญ่สนับสนุน คนเกิดวันพุธ งานด้านการพูดหรือเจรจาเด่นมาก คนเกิดวันพฤหัสบดี ได้รับโอกาสหรือข่าวดีจากคนใกล้ตัว คนเกิดวันศุกร์ ระวังอารมณ์ในที่ทำงานแต่ทุกอย่างจะผ่านไปได้ คนเกิดวันเสาร์ การเงินโดดเด่นแต่รายจ่ายจุกจิกยังเยอะ จบคำทำนายแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องดวงดีพาโชค เพื่อรับคำทำนายดวงทุกวันนะคะแล้ว พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ